สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ มาเกต Channel นะฮะแล้ววันนี้เราจะสอนทำเอ่อคลื่นเสียงนะฮะเอ่อโดยการใช้ตัวแอปนี้นะนี่นะครับ จะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ เออก่อนเออเข้าไปที่แอปนะฮะแล้วคราวนี้ก็ ตอนแรกก็ต้องไปเลือกเพลงก่อนนะฮะ ว่าเออเราจะเอาเพลงอะไรนะฮะ เพราะว่าผมเอาเพลงนี้นะฮะ คราวนี้เราก็เลือกแบบที่จะต้องการนะฮะหรือว่าเราชอบแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้แบบนี้นะฮะ มันไม่ขึ้นมาให้นะฮะ มันบั๊กนะฮะ แล้วเราอยากใส่ภาพนะฮะ ตรงนี้แล้วก็ มาใส่ตรงนี้นะ เลือกไปที่ ตัวภาพนะ นี้ก็ ไปหา แล้วกดไอ้ตัวนี้นะฮะ นี่ แล้วก็กดเข้าไป นะฮะ หารูปภาพที่ต้องการนะฮะ อย่างเช่น จะได้เป็นเจ็ดตัวนี้นะฮะ ก็หรือว่าใครอยากใช้เป็นนี่อยู่แล้วนะฮะก็อย่างนี้นะฮะ แล้วนี้ก็ เออสำหรับนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะ ตอนนี้เราปรับ ไอ้นี่เลยนะฮะตอนนี้เวลาเออ render นะฮะ แล้วก็กดตัวนี้นะฮะ หรือว่าเราได้ครึ่ง ครึ่งแล้วก็ตัดไอ้ตัวนี้ไปนะฮะว่าไอ้นี่ต้องการที่อะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะ หรือว่าไอ้ตัวนี้ก็ได้นะฮะไอ้ข้างล่างนี้ นี่แอปปรับปรับเป็นไฟล์ก็ได้นะฮะ คราวนี้ก็กดไอ้ตัวนี้นะฮะแล้วมันจะเป็นอย่าง นะฮะ อย่างนี้ แค่นี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้โปรโมทช่องหรือว่า อะไรนะฮะก็เม้นไว้ ล่างใต้คลิปนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ว่างนิดหน่อยนะฮะ ก็ขอโทษกันด้วยนะฮะก็สำหรับคนที่อยากให้ทำอะไรนะฮะก็เม้นไว้ข้างล่างนะฮะ ตอนนี้ก็ ก็สำหรับคนที่เออ ต้องการจะให้โปรโมทตอนนี้นะฮะที่ขอกันไว้แล้วนะฮะก็ ขอโทษนะครับตอนนี้ไม่ว่างนะฮะ ต้องบอกว่านะฮะ ที่บ้านมีเสียงดังนะฮะ ก็เลยไม่สามารถมาโปรโมทได้นะฮะแต่จะอาจจะโปรโมทให้แน่นอนนะฮะ ตรงนี้ก็อย่าลืมมากด กดซับและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอกันลาก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะฮะ